สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะเพื่อนๆอยากปลูกต้นมะม่วงไหมคะหลายท่านสงสัยนะคะ ปลูกมะม่วงนี่ยากไหมคะแม่ก้อยเรามาพบกับสูตรนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆชมนะคะต้นมะม่วงใกล้ๆก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ช่วงใกล้ๆเมษานะคะน่าจะได้กินลูกแล้วนะคะเนี่ย ดูสิคะ แตกยอดใหม่ก็เต็มเลยเนี่ย วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆนะคะมาพบกับนะคะนี่เลยจ้า วิธีปลูกมะม่วงนะคะแสนจะง่ายค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เพื่อนๆเราไปปลูกมะม่วงกันจ้าวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆนะคะมาเพาะเมล็ดมะม่วงนะคะอย่างง่ายๆนะคะวิธีนี้นะคะติดทุกลูกโตทุกต้นค่ะนี่ขั้นแรกนะคะเพื่อนๆก็ไปหามะม่วงมานะคะชอบกินมะม่วงพันธุ์ไหนนะคะไปหามาเลยค่ะลูกสวยๆงามๆนะคะเพื่อนๆก็ไปดูเลยนะคะ แล้วก็ปอกให้เรียบร้อยค่ะนี่ดูแม่ก้อยปอกแล้วนะคะ นี่ปอกแล้วนะคะก็กินให้หนำใจเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามะม่วงนะคะเสร็จแล้วนะคะ เม็ดมันค่ะอ่าเม็ดมันในมันนะคะอ้าวตามสะดวกนะคะนี่แช่นะคะแช่เมล็ดมะม่วงไว้นะคะหนึ่งคืนนะคะนี่แช่น้ำฉ่ำๆอย่างนี้นะคะนี่แม่ก้อยแช่ครบหนึ่งคืนแล้วนะคะ เราก็มา ปลูกมะม่วงกันเลยค่ะสูตรนี้นะคะการปลูกมะม่วงแบบเมล็ดนะคะเราก็จะได้รากแก้วนะคะต้นมะม่วงของเรานะคะก็จะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะเพื่อนๆค่ะ กันเลยนะคะ มาเพาะเมล็ดมะม่วงกันค่ะนี่ขั้นแรกนะคะดินนะคะนี่เป็นดินปลูกนะคะเพื่อนๆมีดินปลูกกับปุ๋ยหมักนะคะผสมรวมกันนะคะหนึ่งต่อหนึ่งนะคะอันนี้แม่ก้อยผสมเสร็จแล้วนะแม่ก้อยกินมะม่วงไปแล้วนะคะ อ่าเราเผื่อนะคะไว้อย่างนี้เลยนะคะ วางไว้แนบดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋านี่ เมล็ดมะม่วงนะคะกระถางนี้นะคะแม่ก้อยใส่สองเมล็ดอย่างนี้เลยนะคะอันดับต่อไปค่ะนี่ปุ๋ยคอกค่ะโรยบางๆนะคะการเพาะเมล็ดมะม่วงนี่ให้เห็นเนื้อเมล็ดนะคะเราไม่กบมิดนะคะเพื่อนจ๋า คือให้เห็นเนื้อเขานะคะ อันดับต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นนะคะพวกเศษใบไม้นะคะกาบมะพร้าวค่ะเบาๆค่ะเพื่อนจ๋า ไม่หนักนะคะ อันดับต่อไปค่ะการเพาะเมล็ดนะคะจะมีพวกมดนะคะแมลงนะคะมากวนนะคะนี่แม่ก้อยใช้นี้เลยคือน้ำถ่านนะคะไว้ไล่มดไล่แมลงนะคะก็คือถ่านตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่น้ำแค่นั้นเองค่ะลดไปที่เมล็ดมะม่วงเลยจ้า เพาะเมล็ดมะม่วงนี่เพื่อนๆต้องนะคะรดเช้าเย็นเลยนะคะ อย่าแบบว่าแบบแห้งนะคะหรือรดวันละครั้งไม่ได้นะคะการเพาะเมล็ดนี่ต้องใช้ความชุ่มชื้นสูงนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกในห้องแถวนะคะปลูกในคอนโดนะคะฉีดแบบว่าเป็นน้ำใส่สปอกกี้ได้นะคะหมั่นฉีดได้ค่ะฉีดพ่นบางๆอะค่ะคือเลี้ยงความชุ่มชื้นไว้นะคะ อ่าแล้วก็วางไว้ในที่ร่มลำไรนะคะ ไม่มีร่มลำไรวางไว้ใต้ต้นไม้ค่ะเพื่อนๆปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะนี่นำกระถางนี้ไปวางไว้ได้เลยค่ะ หลักๆสำคัญนะคะ คือต้องมีความชื้นนะคะ หมั่นมารดน้ำนะคะ เช้าเย็นนะคะ อย่าขาดน้ำค่ะระหว่างที่เราเพาะเมล็ดมะม่วงนะคะจะงอกนะคะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถึงสองเดือนนะคะ อยู่ตามลักษณะของความชุ่มชื้นนะคะ ที่เพื่อนๆให้น้ำในการเพาะมะม่วงนะคะ ให้ดูผลงานก่อนนะคะนี่ นี่แม่ก้อยเพาะไว้นะคะ ติดนะคะ ติดทุกต้นเลย นี่ต้นนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะมะม่วงนะคะ เขียวเสวยนะคะ ต้นนี้จากเมล็ดเดียวนะคะ เมล็ดเดียวนี่ขึ้นสามต้นอย่างนี้กันเลย ไปดูผลงานการเพาะเมล็ดมะม่วงของแม่ก้อยนะคะ ต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ นี่ เห็นไหมคะนี่คาเม็ดกันอย่างนี้เลยนะคะ มะม่วงนะคะเพาะไม่ยากค่ะเพื่อนๆจ๋านี่จะสมบูรณ์สุดนะคะ นี่ นี่ นี่ดูรากนะคะ รากนี่เป็นศอกเลยนะคะแม่ก้อยให้เพื่อนๆดูผลงานที่แม่ก้อยเพาะนะคะ เมล็ดมะม่วงนะคะ นี่ นี่เห็นในมันไหมคะนี่ ในของเม็ดมะม่วงนะคะ นี่รากที่แทงออกมานะคะนี่ แม่ก้อยปลูกไว้แบบนี้ค่ะกบดินนิดเดียวค่ะเพื่อนๆจ๋าวางไว้ในที่ร่มเห็นไหมคะนี่ นี่ได้ต้นหนึ่งเลยค่ะง่ายๆนะคะจะมาย้ายลงถุงปลูกกันละวันนี้นะคะ วิธีปลูกมะม่วงแบบง่ายๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของแม่ก้อยมีอะไรบ้างนะคะ ครั้งนี้นะคะอ่ะดินเก่านะคะที่อยู่ในบ้านของเพื่อนๆนะคะ ดินที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ดินปลูกค่ะที่เราซื้อมานะคะอ่ะดินหมักนะคะ ที่เราหมักกันไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋ากาบมะพร้าวนี่กาบมะพร้าวนี่แม่ก้อยจะใส่ในถุงกระสอบนะคะ หรือกระถางใหญ่ๆนะคะ เพื่อนๆก็ใช้กาบมะพร้าวได้นะคะรำค่ะ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ตามละเอียดและครั้งนี้นะคะ แม่ก้อยนะคะ ใช้จุลินทรีย์นะคะ กระตุ้นนะคะ ให้ดินนะคะ ส่งเสริมนะคะ และธาตุสารอาหารให้กับมะม่วงของเรานะคะ แม่ก้อยใช้นะคะ จุลินทรีย์สับปะรดที่ผสมเปลือกไข่นะคะเพื่อนจ๋าหยิบให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ เปลือกสับปะรดนะคะ แล้วก็มีเปลือกไข่ผสมอยู่ด้วยค่ะปลูกกันเลยค่ะนี่แม่ก้อยใส่ดินเก่านะคะ อยู่ในถุงปลูกนะคะ ถุงดำนะคะใส่ไปครึ่งถุงเลยค่ะเพื่อนจ๋า ใส่ดินเก่าไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะแม่ก้อยขอปลูกต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะมะม่วงนะคะ ต้นเล็กนี้เลยค่ะ ใส่ไปทั้งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า เพื่อนๆมาปลูกมะม่วงกันนะคะอันดับต่อไปค่ะปลูกนะคะ ที่เพื่อนๆซื้อมานะคะ ในดินปลูกนี้เขาก็จะดีเหมือนกันนะคะ มีใบก้ามปูมีกาบมะพร้าวนะคะถ้าสารอาหารนะคะเขาจะไม่ครบนะ เพื่อนๆต้องมาปรุงนะคะ ปุ๋ยที่เราทำไว้นะคะ ลงไปนะคะ อินทรีย์วัตถุต่างๆ ค่ะอันดับต่อไปเลยค่ะนี่ แม่ก้อยโรยเปลือกไข่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะนี่รำค่ะอาหารของจุลินทรีย์จ้ะเพื่อนจ๋า ไม่มีรำนะคะ เป็นอาหารไก่นะคะ อันดับสุดท้ายค่ะ ผักนะคะที่เราหมักกันไว้นะคะโรยเลยจ้ะ อืม อ่าเสร็จแล้วนะคะ การปลูกมะม่วงนะคะ ทีนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆนะคะ ไปปลูกมะม่วงแบบเป็นถุงกระสอบนะคะนี่เรามาปลูกต้นมะม่วงนะคะ แบบใส่ถุงกระสอบนะคะ เนื่องจากมะม่วงนะคะก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ต้นสูงต้นใหญ่นะคะ ถุงนะคะ ถุงปุ๋ยนะคะ ถุงอาหารสัตว์นะคะ พับนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนจ๋า พับนะคะนี่คือพับนี่ค่ะ ส่วนที่สูงนะคะ พับมาหาก้นอย่างนี้เลยนะคะ ให้เป็นสองส่วนเท่ากันนะคะ ว่าถุงปุ๋ยนี่เขาจะเวลาโดนแดดนี่ก็จะเปื่อยนะคะ เราก็ทำเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะหนึ่งศอกของเรานะคะ ไปนะคะ เพื่อนจ๋าแม่ก้อยใช้นะคะกาบมะพร้าวนะคะนี่เรียงนะคะ เพื่อขึ้นทรงของ ในถุงกระสอบของเรานะคะ คือให้ทรงเขาแข็งนะคะเพื่อนจ๋าเราก็จะใช้นะคะกาบมะพร้าวนะคะเรียงซ้อนขึ้นไปค่ะเพื่อนๆไม่มีกาบมะพร้าวก็เป็นลักษณะเป็นใบไม้แห้งที่เขาเป็นแบบโครงใหญ่ๆนะคะ ซ้อนขึ้นมาเลยเขาสวยนะคะ แล้วก็กาบมะพร้าวนี่เขาจะเก็บความชื้นได้ดีนะคะ ให้กับต้นไม้ของเรา ลืมรดน้ำต้นไม้ก็ยังอยู่ได้นะคะ ใช้กาบมะพร้าวเนี่ยไปค่ะเราใช้ดินเก่านะคะ ใส่รองพื้นไปเลยนะคะ ดินเก่าในบ้านนะคะ ก็เตรียมมานะคะ ใส่เลยจ้ะ รองพื้นลงไปแล้วนะคะ นี่ นำนะคะมะม่วงนะคะ ลงปลูกเลยค่ะเพื่อนจ๋านี่เนื่องจากต้นนี้นะคะรากเขายาวมากนะคะแม่ก้อยใส่นะคะ ดินนะคะ ที่เราซื้อมาเลยนะคะ ดินซื้อมาหรือดินหมักนะคะ ที่เราหมักกันไว้นะคะ ใส่เลยจ้า พยายามจับให้อยู่ตรงกลางนะคะ ต้นมะม่วง มีสองใบที่เกินมานะคะนี่แม่ก้อยเด็ดเลยนะคะ อ่าใส่นะคะ เปลือกไข่เลยค่ะนี่เสริมแคลเซียมนะคะ ให้กับพืชของเรานะคะ ต่อไปค่ะเพื่อนจ๋าลำค่ะ พยายามให้กระจายนะคะ เพื่อนจ๋าอย่าติดกัน ไปค่ะ ปุ๋ยที่เราหมักกันไว้นะคะโรยเลยจ้ะไปค่ะ ดินผสมแกลบค่ะเพื่อนจ๋า ความชุ่มชื้นหน้าดินได้ดีเช่นกันค่ะ นี่อาหารเยอะอย่างนี้นะคะเขาก็จะอยู่ได้สบายๆเลยค่ะเพื่อนๆโตแข็งแรงนะคะอ่าเสร็จแล้วทีนี้นะคะ อันดับต่อไปเราก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์กันเลยค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าผลงานของเราวันนี้นะคะ ในการปลูกมะม่วงนะคะ นี่ต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ เราก็จะได้นะคะ หกต้นนะคะ วันนี้นะคะใส่นะคะ ปุ๋ยจากถ่านกันเลยค่ะ บางท่านจะเรียกเป็นปุ๋ยชาโคนะคะ ไล่แมลงได้ดีค่ะ ใส่เลยค่ะ แมลงไม่ชอบนะคะ กินไม่ไหม้นะคะเขากลัวต้นเล็กนะคะแม่ก้อยก็หยอดเลยค่ะ ปุ๋ยให้จุลินทรีย์กันเลยค่ะนี่จ้า จุลินทรีย์สับปะรดที่ใส่เปลือกไข่ไปด้วยนะคะ ใส่ไปเลยจ้ะ ราดรดกันเลยค่ะเพื่อนๆดินดีแล้วนะคะ ต้องมีจุลินทรีย์นะคะ ไปช่วยนะคะ ย่อยสลายนะคะ แร่ธาตุสารอาหารให้กับต้นไม้ของเราค่ะ ช่วงแรกๆนะคะ ยังต้องไว้ในร่มนะคะ ก็ต้องไว้สักประมาณสองอาทิตย์เลยนะคะ อย่าเพิ่งไปเจอแดดนะคะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวจะเฉานะคะ ถังหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋านี่กระมังผุๆพังๆนะคะ เราก็มาเพาะปลูกกันได้จ้าค่ะ นี่เคล็ดลับดีๆนะคะเพื่อนๆจ๋าฟางนะคะ ให้รักษาความชุ่มชื้นหน้าดินได้ดีมากนะดินจะร่วนซุยมากค่ะ จ้าเพื่อนๆแม่ก้อยให้เพื่อนๆดูผลงานนะคะ เพาะที่ไหนก็งอกเพาะที่ไหนก็ติดนะคะ ถ้าดินเราดีสักอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ เหมือนเดิมค่ะแม่ก้อยก็มาวางเมล็ดไว้นะคะ ก็ติดเห็นไหมคะเพื่อนๆดู นี่แม่ก้อยทิ้งไว้สามเมล็ดก็ติดทั้งสามเมล็ดเลย หนึ่งต้นนะคะ สองต้นสามต้นนะคะ ดินที่คลุมด้วยฟางไว้นะคะ นี่หลายท่านอาจารย์หลายท่านบอกนะคะ ดินที่คลุมด้วยฟางดีจริงๆเอาดีจริงๆค่ะเพื่อนๆให้ดูนะคะนี่ดินจะร่วนซุยดีเนี่ย นี่มหัศจรรย์มากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ร่วนซุยอย่างนี้เลยค่ะ นี่พืชไม่งามได้ไงเห็นไหมคะนี่ อ่า คุมไว้เหมือนเดิมค่ะคุมแล้วงามคุมแล้วดีขนาดนี้อ่ะด้านรถเลยค่ะ จะเป็นฟางข้าวนะคะ หรือฟางจากเศษหญ้านะคะ ได้ผลดีเช่นกันนะคะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะจ๊ะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย